อ่า อันนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับ เจ้าของยังเดินอยู่นู่นอยู่เลยครับ อ่า พี่ก็ถอนไม้กันอยู่ครับ
เอาเงินเด็กเมียบ้าน
เอาเงินเหรียญเนาะค่ะเนาะ เงินมันมันเอายาก
แต่ว่าเก่าๆว่าเอาข้างล่าง
ต้นยังอยู่ห้าเดือนอยู่เลย อ่า ไปหยิบมาอีกแล้วครับ
ทางไปพักเอาพอเจ้าสมบูรณ์ มาเซ็นที่เซ็นเตอร์เนี่ยนี่
ไปเอาเอาเงานั่นเอาเงานั่น
หอบเอากูให้เอาเงางามกันนู
รุ่นเงานั่นเงาหุ้นเมียห้วย
อ๋อ นุ่นงาม <laughs> นุ่นงาม
นั่นละนั่นละ นั่นละซื้อมึงละ
มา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 เข่ากล้องให้แล้วเอาออกโทรทัศน์จากบ้านแน่นี่
เอาขึ้นมาเลยแม่มดหันแม่
คุณเอเพิ่นสิกลับบ้านนี่
อ๋อ ยังไม่กลับหรอกยังอยู่อีกนาน
เหรอเอามันขึ้นรถเสร็จใช่ไหม
ใช่ อยู่เนี่ย อยู่กับพี่ทองใสนั่นแหละ รีบไปไหน มีคนบ้าอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> ฮะ